ในศตวรรษที่ หก ช่วงยุคเมโสโปเตเมียรุ่งเรือง คริสต์นิกายอีสเทิร์นออร์โธดอกซ์ต้องการจะเผยแพร่ โดยนักบวชโยอาน ซึ่งเป็นนักปฏิบัติและอดอาหาร อยู่ที่แอนิทอช หรือในประเทศตุรกีในปัจจุบัน มีนิมิตว่าพระแม่มารีบอกให้พานักบวชอีก สิบสอง รูปไปเผยแพร่ศาสนาที่ georgia จึงเลือกและก็เดินทางตรงมาที่เมืองหลวงของ georgia ตอนนั้นคือมัชเคตา และได้รับการต้อนรับอย่างดีจากกษัตริย์พาสมัน นักบวชโยอานพาศิษย์ตั้งสำนักแรกอยู่ที่เซดาเซนีเมาเทนในมัชเกตา จากนั้นพระแม่ก็มาเข้าฝันให้ศิษย์ที่เหลือ กระจายกันไปเผยแพร่ตามภูมิภาค จึงเกิดเป็นอารามในที่ต่างๆตามมา ขึ้นมาถึงที่ ข้างบนปราสาท เซนต์เดวิดและ Lucaine ตั้งรกรากอยู่ที่ Gareji ทางตะวันออกเฉียงใต้ของ georgia อาราม Natlismtsemeli ห่างจากอาราม David Gareji มา สิบ กิโล โดย Lucaine เป็นผู้สร้าง การจะเข้าโบสถ์ออร์โธดอกซ์นะคะ ต้องแต่งตัวคือต้องใส่กระโปรงแล้วก็ มีผ้าคลุมผมนะคะ อันนี้คือที่นี่เขาเคร่งมาก พระเจ้าทรงจัดเตรียมอาหารให้พวกเขาอย่างมากมายทุกวันยกเว้นวันพุธและวันศุกร์ โดยจะมีฝูงกวางมาเยี่ยมทุกวัน Lucaine ใช้วิธีรีดนมจากสัตว์เหล่านั้น และเมื่อดาวิดทำสัญลักษณ์เป็นรูปไม้กางเขนเหนือนม นมก็เปลี่ยนกลายเป็นชีส ข่าวมหัศจรรย์พวกนี้ทำให้พื้นที่รกร้างของ Gareji ในที่สุดก็กลายเป็นพื้นที่หลบภัยของชาวคริสต์จำนวนมากที่จะต้องการใช้ชีวิตแบบนักพรตอย่างแท้จริง
แสง
ต้นไม้ไม่ได้เป็นสร้างขึ้นมาเขาเจาะ
เออ ใช่
มีน้องแมวประจำโบสถ์นะคะ น้องแมวประจำโบสถ์ แมว
Tower Tower
ไปไหม
Old tower.
Thank you. สิงโตภูเขา จริง
Blue dew, blue moon, kinda mysterious, shaded, but someone I'm not really into. Do you need to fix it? Talking bullshit. It's hard to see you when your eyes look dull. Who's gonna save you? Who's gonna make you not blue? Not blue.
รูไหนเหรอ
Blue dew, that blue, sorta witty and jaded, but let's not talk about you. Your coyote song on a rerun. Are you hound dog tired, singing all night long? Who's gonna save you? Who's gonna make you not blue? Not blue. Not blue. Blue dew, blue moon, Been one or two since I went
โอ้ my god มีที่โด่งด้วย
นี่ค่ะ
into
อยู่บนสุด
You need a picture,
ของสวานแล้ว
but I get so
บนสุดของสวานหรือหอคอย วิวเป็นแบบนี้ค่ะ
it's hard to take one when your iPhone's full.
ก็คือจะคอย ไว้ส่องดูว่าใครอยู่ตรงไหนเพราะว่ามันส่องไปได้ไกล มาก
Who's gonna save you?
แล้วก็เสียวมากด้วย
Who's gonna wake
อันนี้มีรู
ไอ้
not
เนี่ยไปสองข้าศึก
ไว้ส่องข้าศึกแบบนั้นนะคะ
โอ้โห
Not blue. Not blue.